สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Maurice Lacroix Aikon ไซส์ สามสิบเก้า มิลสี two-tone เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนิดนึงว่าไม่ใช่เรือนที่ผมซื้อมาเองโดยตรงนะครับ คือวันที่แบบผมไปรับนาฬิกาที่ทางบูติกของ Maurice Lacroix นะครับ ก็ไปแบบรับของนี่แหละ แล้วก็ทางช็อปเนี่ยเขาก็บอกว่าพอดีมีรุ่นนี้เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเกิดสนใจจะเอาไปลองถ่ายรีวิวหรือว่าเอาไปลอง hand on preview ดูเนี่ยก็สามารถเอากลับมาได้นะ ดังนั้นผมก็เลยขอยืมเรือนนี้กลับมาให้เพื่อนๆได้มาดูกันนะครับ ว่าแบบมัน feeling เป็นยังไงแล้วก็มันดูน่าสนใจไหมนะครับ ก็แน่นอนนะว่าด้วยความที่แบบมันเป็นนาฬิกาสไตล์ two-tone ที่แบบปกติผมจะไม่ได้เจอบน Maurice Lacroix Aikon เท่าไหร่เลยนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าน่าสนใจนะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังตัดสินใจลังเลกับรุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละส่วนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเรือนนี้มันโอเคไหมนะครับ เริ่มจากหน้าปัดกันก่อนเลยนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพื้นฐานมันจะเป็นหน้าปัดสีขาวนะครับ ซึ่งหน้าปัดขาวเนี่ยมันเป็นหนึ่งในหน้าปัดที่ผมชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากๆอยู่แล้วนะครับ คือบางมุมมันก็จะเห็นลาย Clou de Paris ได้ชัดนะ แต่ว่าบางมุมเนี่ยมันก็จะมีความ fade fade ลายออกไปดูเป็นประกายเงินเงินแบบนี้นะครับ บางมุมก็จะหายไปเลยแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการเล่นแสงการเล่นมิติของหน้าปัดถือว่าทำออกมาได้ดีนะ เอาจริงๆผมชอบหน้าปัดสีขาวเนี่ยมากกว่าตัวหน้าปัดสีน้ำเงินหรือสีดำอีกด้วยซ้ำนะครับ คือแบบมัน clean ดูสะอาดตามากๆนะครับ ซึ่งตัว marker ของเขาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปเป็นสี rose gold แล้วนะครับ ซึ่งสี rose gold กับสีขาวเนี่ยจริงๆมันเป็นคู่สีที่มันดูหรูดูผู้ดีอยู่แล้วนะ อันนี้หลายๆคนก็ชื่นชอบคู่ประมาณนี้อยู่แล้วแหละ มันดูเป็นคู่สีที่ปกติไปด้วยกันได้ดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องหน้าปัดเนี่ยผมว่าภาพรวมอ่ะมันยังโอเคอยู่นะ ยังแบบไม่ได้มีติดอะไร ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความ two-tone จ๋าๆขนาดนั้น เพราะว่าเวลาเรามองผ่านจริงๆนะครับมันจะไม่ได้เด่นมากนะ เพราะว่าตัว marker ตัวเข็ม ตัวรายละเอียดของหน้าปัดอ่ะ มันจะไม่ได้แบบป๊อปมาหรือว่าใหญ่แบบมีความโบมีความหนาขนาดนั้นอ่ะ คือส่วนประกอบต่างๆมันจะดูบางๆนะครับ เรียวๆแหลมๆยาวๆอ่ะซะมากกว่านะครับ ดังนั้นสีมันก็เลยยังไม่ได้เด่นมากนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่มันเริ่มเด่นละก็คือเรื่องของตัวขอบ bezel นั่นเองนะ เดิมทีเนี่ยตัวขอบของ Maurice Lacroix Aikon นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือหกแขนแบบนี้ซึ่งหกแขนตรงนี้มันจะเป็นการขัดเงาสีแบบเงินเงินสีเดียวกับตัวเรือนนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้เขาก็มีการชุบตัวนี้นะครับ เป็นสีทองทองไปทาง rose gold แล้วนะครับ ซึ่งเฉดของเขาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นได้ชัดละจากตัวขอบตรงนี้นะครับ คือด้านในอ่ะเราจะยังมองเฉดสีมันไม่ค่อยออกนะ เพราะแบบมันเล็กมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันแบบชัดแล้วล่ะว่าแบบเป็นทอง two-tone ชัดเจนนะครับ ซึ่งเฉดของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ไปทาง rose gold มากนะ แล้วก็ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับมันเป็นเฉด rose gold ที่ผมว่ามันไปทางทองแดงหรือว่าไปทางติดแบบส้มๆประมาณนึงอะถือว่าเป็นเฉดทองที่แปลกตาดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมว่ามันให้ feeling ความแบบอยู่ตรงกลางมากๆเลยนะ คือผมเชื่อเลยนะว่าจะมีคนที่แบบเวลาใส่ทองชมพูหรือว่า rose gold อ่ะมันจะดูสาวมากนะครับ เพราะว่ามันก็จะชมพูชมพูนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ทองที่เป็น yellow gold อ่ะมันก็จะเหลืองมาก คือแบบเหลืองแบบป๋าๆหน่อยนะครับ ดูแบบมีอายุนิดนึงนะ เฉดตัวเนี้ยมันเหมือนแบบอยู่ตรงกลางระหว่างเหลืองกับชมพูได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเฉดที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะโอเคกับเฉดประมาณนี้นะ แล้วก็เวลาเฉดพวกนี้มันมาอยู่กับ steel นะครับเงินเงินแบบนี้นะ มันก็ดูเป็น two-tone ที่ไปด้วยกันได้ดีนะครับ สีสันนี่เด่นขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็มีการเคลือบสีแบบเดียวกันมาด้วยนะ ตัวเคสก็มีการเล่น detail สีมาประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือตัวสายนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีการเล่นเนี่ยเป็นสีคู่กลางมาแบบนี้ เดิมทีเป็นสีเงินล้วนนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มคู่สีเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตดูนิดนึงนะว่าเรื่องการขัดเงา finishing เนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะ คือเรียกว่าพื้นผิวเส้นลาย satin finish ทั้งหลายนะครับ ก็ยังเห็นพวกลายเส้นได้ชัดเจนอยู่ ไม่ได้แบบโดนการเคลือบสีกลืนลงไปนะ เป็นการเคลือบสี plating ที่ผมว่าทำออกมาได้มีคุณภาพดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ feeling ความเรียบเนียนของตัวสายเนี่ยก็เรียกว่าตามภาษา Maurice Lacroix Aikon น่ะมันก็ขั้นเทพอยู่แล้วนะ อันนี้ในราคาประมาณนี้เนี่ยก็สู้ชาวบ้านชาวช่องได้สบายเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะใน YouTube อ่ะมันจะมีคลิปหนึ่งนะที่เอา Maurice Lacroix เนี่ยไปเทียบกับนาฬิกาแบบระดับ high-end น่ะจากฝั่ง Swiss ราคาแบบหลักล้านนะครับ แล้วเขาก็เจาะแบบเป็นไมโครไปเลยนะครับว่าแบบผิวมันเรียบขนาดไหนอ่ะผลที่ได้เนี่ยออกมาคุณภาพคือแบบแยกแทบไม่ออกเลยนะกับพวกที่แบบราคาหลักเกือบล้านหรือว่าล้าน up นะครับหลายๆรุ่นนี้ก็คือเทียบเคียงกันได้เลยอ่ะถือว่าเป็น finishing การขัดเงาที่แบบทำออกมาได้ดีมากจริงๆนะครับอย่างเงี้ยเรียบเนียนมากๆนะแล้วก็เวลาแบบพลิกขึ้นพลิกลงนะครับมันจะมีคุณสมบัติในการเล่นแสงตามข้อเงาแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็พอมีสีทองเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ประกายมากขึ้นดูมีความแบบมีสีสันมากขึ้นนะภาพรวมก็ทำให้นาฬิกาดูแบบไม่จืดมากจนเกินไปนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับส่วนขนาด case size เนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูกันอย่างรวดเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์แบบมาตรฐานเลยนะประมาณ สามสิบเก้า มิลนะครับความหนาเนี่ยประมาณ สิบจุดหก มิลแล้วก็ lug to lug จากส่วนที่แบบยื่นมามากที่สุดของตัวสายนะครับตัวแบบ Integrate Bracelet เลยนะครับ ห้าสิบเอ็ด มิลเท่านั้นนะครับถือว่าสวมใส่ได้สบายเลยแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอันนี้ผมแบบไม่ได้ตัดสายออกไปนะเพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ยืมจากทางบูติกมานะครับก็จะมีข้อเนี่ยครบทุกข้อเลยดังนั้นน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นน้ำหนักแบบ maximum เลยนะครับว่าหนักสุดเนี่ยมันจะประมาณนี้ ชั่งออกมาเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัมนะครับซึ่งในการตัดสายใส่ใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะตกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมอะไรแบบนี้แถวๆเนี้ยถือว่ายังใส่ได้สบายอยู่นั่นเองนะครับภาพรวมตัวเรือนก็ประมาณนี้นะครับฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับเครื่องก็สวยงามตามภาษานะเป็น standard ที่ดีอยู่แล้วนะครับการใช้งานความคลาดเคลื่อนต่อวันเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลอง snap ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับแบบไม่ตัดสายนะข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับออกมาก็จะประมาณนี้เลยซึ่งก็ถือว่าไซส์ สามสิบเก้า มิลอ่ะเป็นไซส์ที่เหมาะกับข้อมือเล็กๆแบบผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาใส่อ่ะมันก็ยังแบบไม่ได้ดูเล็กนะคือแบบมันพอดีเป๊ะๆมากๆอ่ะแล้วก็ให้ feeling ความแบบเต็มข้อได้อยู่นะครับแล้วก็ไซส์เนี่ยผมสังเกตเห็นนะว่ามีเพื่อนๆอ่ะไซส์ข้อมือ หก นิ้ว ห กจุดห้า นิ้ว หรือแบบใหญ่กว่านั้นน่ะก็ยังใส่ สามสิบเก้า ได้นะ เพราะว่าแบบ feeling การรัดข้อมือของสายอ่ะคือตระกูล Integrate Bracelet เนี่ยยิ่งข้อมือใหญ่อ่ะมันก็ยิ่งเห็นทรงการรัดแบบนี้นะครับ มันจะเป็นทรงโค้งออกไปแบบนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยที่แบบอยากได้ feeling ของสายที่มันยื่นๆแล้วก็ตีโค้งกับข้อมือเราสวยๆหน่อยอ่ะใส่ไซส์เล็กๆหน่อยก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบมองหน้าปัดใหญ่ๆชอบแบบดูความ oversize ของตัวหน้าปัดนะครับ ก็ต้องเลือกไซส์พวกตระกูล สี่สิบสอง มิลอะไรแบบนี้เป็นต้นไปนะ จริงๆมันแล้วแต่เลยแหละว่าชอบ feel ไหนนะครับ คืออย่างผมเองอ่ะจริงๆผมแอบชอบ สี่สิบสอง นะ เพราะว่าหน้าปัดมันใหญ่ดี แล้วก็เวลาผมใส่กับข้อมือเล็กๆอ่ะ มันก็ดูทะมัดทะแมงดู oversize ดีนะครับ แต่สำหรับไซส์ สามสิบเก้า อ่ะ มันจะให้ feeling ความใส่สบาย ความเข้าข้อ แล้วก็ความไม่เขินมากนะครับ ซึ่งเรือนนี้พอมันอยู่บนข้อนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่ามันก็จะไม่ได้แบบมีความป๋าหรือว่ามีอายุอะไรมากขนาดนั้นนะครับ คือโอเค two-tone อ่ะมันดูแบบไม่ได้วัยรุ่นเท่า stainless steel ล้วนอยู่แล้วนะครับ แต่ภาพรวมอ่ะผมยังมองว่าเฉดมันดูแบบไม่ได้เหลืองมากเกินไปจนเขินอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ชมพูมากเกินไปอ่ะจนแบบมันดูสาวอ่ะ คือเป็นเฉดที่ผมว่าทำมาได้ลงตัวดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งใครที่กำลังมองหานาฬิกาสไตล์ two-tone อยู่นะครับ ไม่อยากจะเป็น steel ล้วนเลยอยากจะให้มันมีความหรูหราอยู่บ้างนะครับ ชอบโทนแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน option ที่สามารถใส่ใช้งานได้สวยๆหล่อๆ แล้วก็ดูหรูๆไปในตัวด้วยนะครับ ใครที่กำลังตามหาประมาณนี้อยู่ก็ลองดูได้นะ ถือว่าใส่ใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะที่มันเป็น Yellow Gold ไปเลยนะครับ ใครที่แบบชอบทาง Yellow Gold อยู่แล้วเนี่ยก็ไปดูรุ่นนั้นก็ได้นะ คือไอ้เรื่องความทองความ two-tone เนี่ยจริงๆมันเป็นแค่แบบความชอบส่วนตัวนะ ผมก็คงแบบไม่ได้ชี้นำว่ามันสวยหรือไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนที่ชอบอะไรแบบนี้เขาก็จะมองว่ามันสวยกว่า steel อีกนะครับ อันนี้ก็ต้องลองตัดสินใจลองเลือกดูที่เพื่อนๆชอบนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องแบบความฮิตความนิยมในปัจจุบันมากเท่าไหร่นะครับ เขาจะฮิต steel ล้วนกัน เขาจะไปทางสีดำล้วนหรืออะไรกันยังไงเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนแหละนะครับ ยังไงมันก็เป็นนาฬิกาที่เราใส่แล้วก็เพื่อให้เรามีความสุขอยู่แล้วนะ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะ ราคาป้าย แต่ว่าซื้อจริงเนี่ยก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมกันไปนะครับ ก็ลองสอบถามทางช็อปได้นะครับ ปกติก็ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างต่ำยืนพื้นอยู่ละ แล้วก็ on ทง on top บัตรเครดิตอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ สุดท้ายซื้อจริงผมว่ายังไงต่ำกว่า แปดหมื่น อยู่แล้วนะ ยังไงลองไปติดต่อที่ทางบูติกของ Maurice Lacroix ที่เกสรพลาซ่าได้เลยนะครับ ชั้นสองนะครับ ลองไปดูได้นะ หรือว่าในห้างนะครับ พวกเซ็นทรัลสยามพารากอนพวกนี้ก็จะมีช็อปเขาด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ